ตลาดหุ้นไทยค่ะคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าแต่ต้นปีจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะคือปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมียอดเงินซื้อสุทธิของนักลงทุนต่างชาติสูงถึง หนึ่งแสนล้านบาทด้วยกันนะคะตัวเลขจริงคือ หนึ่งแสนสามร้อยหนึ่ง ล้านบาทค่ะซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าสูงที่สุดในภูมิภาคค่ะเพราะว่าถ้าเราไล่ไปดูในแต่ละตลาดนะคะในอินโดนีเซียซื้อสุทธิไปประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะในฟิลิปปินส์ในใต้เกาหลีใต้นะคะแล้วก็ในไต้หวันเนี่ยนะคะกลับเป็นขายสุทธิด้วยซ้ำนะคะมีเพียงหุ้นไทยนะคะที่ซื้อสุทธิไปกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่ามากที่สุดในภูมิภาคคำถามคือเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแล้วก็ในมุมของการลงทุนเราจะเห็นโอกาสนี้สะท้อนถึงภาพของตลาดหุ้นไทยในมิติไหนนะคะไปร่วมพูดคุยพร้อมกันค่ะกับทางด้านของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริหารการลงทุนด้านกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินสวัสดีค่ะ
คุณกรภัทรสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณเฟิร์นคุณดรวิทย์ครับผม
ครับคุณกรภัทรครับปัจจัยอะไรครับที่ผลักดันให้มี FundFlow จากต่างชาติไหลเข้ามาแล้วก็มีการซื้อสุทธิในตลาดบ้านเราสูงถึงระดับแสนล้านบาทครับ
ครับคือถ้าเราดูตั้งแต่ต้นปีนะครับเราก็จะเห็นว่ากระแสเงินในเอเชียเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะหลากหลายมากนะครับในฝั่งตัวตลาดหุ้นอย่าง North Asia เนี่ยเป็นภาพของตัว Capital Outflow นะครับเงินไหลออกต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมีตลาดอาเซียนบางตลาดนะครับที่เห็นภาพของตัวกระแสเงินไหลเข้านะครับก็คือตลาดหุ้นไทย สามพัน กว่าล้านเหรียญนะครับอินโดนีเซียเนี่ยประมาณสัก สองพัน ล้านเหรียญแล้วก็ตลาดหุ้นมาเลเซียนะครับประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับความหมายคือสามโครงสร้างตลาดเนี่ยมีอะไรที่คล้ายคลึงกันนะครับเราเห็นเลยว่าลักษณะของตัวโครงสร้างตลาดเป็นลักษณะของตัว Old Economy นะครับแล้วก็ภาพของตัวเศรษฐกิจโดยรวมเองเนี่ยหลังจากตัววิกฤต pandemic มานะครับสามตลาดนี้เศรษฐกิจโดยรวมยังไม่ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับนั่นก็เป็นที่มาว่าผมคิดว่าภาพแรกเองที่กระแสเงินเนี่ยนะครับมีการ allocate เงินเข้าในส่วนตัวตลาดหุ้นอาเซียนสามประเทศนี้ต่อเนื่องก็คงเป็นเรื่องตัวความคาดหวังหลักนะครับต่อทิศทางเศรษฐกิจนะครับที่จะฟื้นตัวเป็นปกติในระยะเวลาประมาณสักปีครึ่งข้างหน้านะครับนั่นเป็นที่มาว่า ตั้งแต่รอยต่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงต้นปีเนี่ยนะครับเราเห็นเงินนะครับปรับ position เข้ามาในส่วนตัวตลาดหุ้นในลักษณะนี้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในเชิงโครงสร้างเองนะครับถ้าถามว่าตลาดหุ้นของตัวตลาดอาเซียนอย่างตัวไทยนะครับอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียเนี่ยนะครับลักษณะตัวโครงสร้างของธุรกิจหลักๆเนี่ยมันมีพวกหุ้นเทคโนโลยีไหมก็ต้องบอกไม่เยอะนะครับนั่นหมายความว่าเป็นตลาดที่แรงกดดันในเรื่องตัว valuation นะครับก็จะน้อยด้วยในสถานการณ์ที่ดอกเบี้ยกำลังจะเป็นขาขึ้น bond yield ดีดตัวสูงนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นตัวแปรที่ทำให้ตัวหุ้นเทคโนโลยีซึ่งเล่นกับ High Growth High พี อี ความคาดหวังมากๆเนี่ยจะต้องมีการ discount valuation ลงนะครับฉะนั้นในภาพรวมก็พอจะบอกได้ว่า ธีมหลักของตลาดก็คือการเล่นกับภาพของตัวเศรษฐกิจนะครับที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินั่นแหละแต่คำถามคือแล้วอะไรนะครับที่ทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีเงินไหลเข้านะครับมากกว่า ทั้งตัวอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวตลาดหุ้นมาเลเซียในแง่เม็ดเงินด้วยจริงผมมองแบบนี้ครับอันแรกเลยก็คือต้องบอกว่า market cap ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยใหญ่กว่าอันที่สองก็คงเป็นเรื่องตัว upside ที่ผมคิดว่าตลาดเองอาจจะพอมีความคาดหวังบ้างในเรื่องตัวโอกาสในการเลือกตั้งนะครับในเวลาสักปีครึ่งข้างหน้าเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเข้าใจภาพว่าการเลือกตั้งก็น่าจะเกิดนะครับในกรอบตรงนี้แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วง ปลายปีนะครับหรือจะรอครบเทอมในช่วงประมาณสักไตรมาสหนึ่งปีหน้าก็ตามนะครับก็เป็นแรงบวกๆครับที่ทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยมีกระแสเงินไหลเข้าครับผม
อืม
อืม
ทีนี้จุดเด่นนะคะที่เราเห็นตลาดหุ้นไทยโตต่อเนื่องจะเป็นอานิสงส์ให้ขยับ FundFlow เข้ามาได้เพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณสักกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไม่แน่ใจว่าในปกติค่าเฉลี่ยตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างไร แล้วก็เหมาะแบบไหนที่น่าจะสะท้อน เอ่อ การขยับขึ้นหรือว่าการเปลี่ยนมุมมองของนักทุนต่างชาติในตลาดหุ้นไทยได้บ้างคะคุณกรภัทร
ครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์นะครับตัวสกรีนนิดหนึ่งนะครับก็คือ ภาพของตัว Fund Flow เองเนี่ยนะครับหลายคนก็เห็นว่า ในอดีตนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบ ต้นมาเนี่ยนะครับนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยจะถือหุ้นไทยเฉลี่ยหลังปี สองพันสิบ ในรูป dollar term เนี่ยนะครับประมาณสัก ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
เอ่อแล้วก็ปัจจุบันถือเท่าไหร่นะครับ สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกว่ามี discount จากค่าเฉลี่ยเยอะมากนะครับระดับ peak ๆเนี่ยช่วงปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เคยถือเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้เองเนี่ยถ้าเรามองว่าธีมหลักมันคือเรื่องตัว เศรษฐกิจที่จะมีการ recovery ขึ้นมาใน time frame สักปีครึ่งนะครับเทียบเท่ากับ pre pandemic เนี่ยมีความเป็นไปได้ครับที่กระแสเงินเนี่ยจะเข้าต่อเนื่องนะครับในเวลาปีครึ่งข้างหน้าอีกสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลที่พอคาดหวังได้เนี่ยครับเกือบๆได้ปลาย สองแสน ล้านก็เป็นอะไรที่พอจะคาดหวังได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เข้ามาแล้วประมาณแสนล้านถามว่าโอกาสที่จะเข้ามาอีกนะครับเท่าตัวเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เพียงแต่ถามว่าในช่วงไตรมาสสองเนี่ยนะครับเราคิดว่าเงินจะเข้าต่อเนื่องไหมนะครับเราก็ต้องมาดูกันครับว่าโครงสร้างปัจจุบันเองเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีภาพของการเบ้การเติบโตออกไปนะครับจากภาพตัวเงินเฟ้อที่สูงกว่าที่คิดมาทั้งในขาตัวพลังงานนะครับแล้วก็มาทั้งในขาตัวเงินเฟ้อจากตัวอาหารด้วยนะครับขณะที่กำลังซื้อโดยรวมก็มีแนวโน้มแผ่วลงนะครับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเองก็ดูเหมือนจะเบ้ไปจากภาวะสงครามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแรงบวกๆตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าทำให้ตัว โครงสร้างของตัวเศรษฐกิจไทยนะครับมันอาจจะฟื้นตัวไม่ดีในช่วงไตรมาสสองซึ่งเป็นจุดที่ผมว่า Fund Flow จะสะดุดในไตรมาสสองนี่แหละนะครับแต่หลังจากนี้ไปนะครับโดยภาพรวมเนี่ยเราไม่ได้มองว่าภาพของตัวเงินเฟ้อที่สูงณปัจจุบันจะนำไปสู่ภาวะ stagflation หรือว่าทิศทางเศรษฐกิจที่เผชิญกับผลกระทบเรื่องตัวกำลังซื้อที่แผ่วนะครับแล้วก็ภาพของตัวเงินเฟ้อที่สูงนะครับยาวนานเกินไปก็เป็นจุดที่ทำทำให้เราคาดว่าตั้งแต่ไตรมาสสามต้นไปนะครับเราน่าจะพอเห็นเงินกลับเข้ามาอีกระลอกหนึ่งได้ครับผม
อืม
ครับทีนี้การที่ถ้าเกิดว่าอาจจะสะดุดช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามอาจจะกลับเข้ามาอีกมันจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อนักลงทุนและนักลงทุนควรจะมองและมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรในไตรมาสที่สองซึ่งกำลังจะมาในอีก สามสี่ วันข้างหน้าครับคุณกรภัทรครับ
ครับ คือต้องยอมรับชัดเจนนะครับว่ารัสเซียยูเครนเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ยืดเยื้อแล้วแหละนะครับ แล้วเงินเฟ้อสูงน่าจะอยู่กับเราไปอย่างน้อยๆ first half ของปีนี้นะครับ นั่นเป็นที่มาว่าตลาดเองกำลังจะเผชิญนะครับ after shock ที่ตามมาหลัง crisis pandemic ก็คือ financial shock นะครับเอ่อเรามีการทำ back test นะ financial shock นะครับ เวลาเข้ามาเนี่ยตลาดเองจะปรับฐานประมาณสัก สาม เดือนนะครับ ก็จะ matching พอดีว่าสักกลางปีเนี่ยตลาดน่าจะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้น เพราะฉะนั้นไตรมาสสองเองผมคิดว่าตลาดหุ้นจะเหวี่ยงผันผวนคล้ายๆไตรมาสหนึ่งนะครับ แล้วยังคงเป็นช่วงที่ตลาดยังคงต้องค้นหาฐานต่อนะครับเอ่อก็เลยแนะนำนักลงทุนแบบนี้ครับว่าถ้าเอาเฉพาะไตรมาสสองเองเนี่ย คงเน้นตั้งรับแล้วก็เน้น defensive sector นะครับซึ่งมัก outperform ได้ดีในสถานการณ์ที่เกิด financial shock มีกลุ่มอะไรบ้าง หนึ่ง กลุ่มโรงพยาบาลนะครับ สอง กลุ่ม ไอ ซี ที นะครับเป็น สอง กลุ่มหลักที่ผมคิดว่าน่าสนใจ หุ้นอย่างโรงพยาบาล บี ดี เอ็ม เอส นะครับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์มี upside นะครับจากเทรนด์รายได้ที่จะดีขึ้นต่อเนื่อง ทั้งในส่วนตัวรายได้จาก non covid นะครับทั้งในส่วนตัวรายได้จากตัวผู้ป่วยต่างชาติที่น่าจะเข้ามาในช่วงไตรมาสสามแบบเร่งตัวนะครับเช่นเดียวกับตัว Advanced ไอ ซี ที อย่างตัว ดี แท็ก ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเชิงลบน้อยนะครับจากสถานการณ์นี้นะครับแต่อะไรก็ตามนะครับกลางยาวพอพ้นช่วงไตรมาสสองไปเนี่ย domestic play จะกลับมาโดดเด่นครับเพราะฉะนั้นจังหวะที่ตลาดเองเหวี่ยงผันผวนถ้าลงมาสัก หนึ่งพันหกร้อย บวกลบหรือต่ำกว่าเนี่ยอาจจะมองเป็นโอกาสในการซื้อหุ้นค้าปลีกนะครับอย่าง ซี พี โอ Makro นะครับเช่นเดียวกลุ่มธนาคารนะครับอย่างตัวเอ่อ เอส ซี บี หรือว่า K-Bank นะครับแต่ระยะนี้ domestic play อาจจะต้องรอจังหวะและโอกาสไปก่อนนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าตลาดเองไตรมาสสองเองเนี่ยเหวี่ยงไม่แพ้ไตรมาสหนึ่งแน่นอนครับผม
อืม
อืมค่ะทีนี้สิ่งที่เราเห็นนะคะนอกเหนือจาก Fund Flow แล้วก็คือภาพของเศรษฐกิจแล้วก็การเลือกตั้งเรามองว่าปัจจัยเหล่านี้เองเนี่ยนะคะในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยมีอะไรที่เราต้องมอนิเตอร์ต่อเนื่องเช่นไม่แน่ใจการเปลี่ยนขั้วการเมืองหรืออะไรที่เราอาจจะได้เห็นในเร็ววันนี้เนี่ยนะคะมีผลด้วยหรือเปล่าคะคุณกรภัทรคะ
ครับจริงๆผมคิดว่าประเด็นการเมืองเนี่ยจะมี impact เชิงบวกนะครับโดยเฉพาะเวลาที่เราเห็นนะครับตลาดเองอยู่กับตัวรัฐบาลนะครับมาระยะเวลาหนึ่งนะครับ take time สามปีสี่ปีขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดการเลือกตั้งโดยส่วนใหญ่แล้วตลาดหุ้นจะ reaction เชิงบวกนะครับหรือว่า
อืม
มีความคาดหวังบวกต่อนโยบายใหม่ๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นในเรื่องตัว election rally อาจจะเกิดแล้วก็น่าจะดึงดูดในเรื่องตัวเม็ดเงิน capital inflow เข้าด้วยแน่นอนครับเวลามีภาพของการ election เองหุ้น domestic นั่นแหละก็จะเป็นกลุ่มที่ outperform แต่ว่า
อืม
ถ้าไม่ได้เข้ามาเร็วเกินไปนะครับกับภาพที่ผมได้เรียนไปก่อนหน้านี้ว่าไตรมาสสองเนี่ยสีไทยอาจจะแผ่วหุ้น domestic play อาจจะ underperform ลงไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดภาพของตัว
อืม
election มาเร็วนะครับมีความคาดหวังได้เนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันว่าหุ้นในกลุ่มตัว domestic play อาจจะไม่ได้ปรับฐานอะไรลงไปมากมายนักนะครับอันนี้ก็คงเป็นจังหวะและโอกาสที่นักลงทุนเองจะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับผม
อืม
ครับนอกเหนือไปจากปัจจัยเรื่องการเมืองและปัจจัยอื่นมีข้อเสนอแนะอะไรให้กับนักลงทุนในช่วงเวลาที่หลายสิ่งหลายอย่างผันผวนคาดเดาลำบากแบบนี้ครับคุณกรภัทรครับ
ครับคือแน่นอนครับภาพของตัวตลาดเองเนี่ยความผันผวนนะครับเราเจอมาหลากหลายช่วงนะครับแล้วก็มันก็สร้างโอกาสเสมอนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเวลาเกิดภาพตัวความผันผวนเองเนี่ยอย่ากังวลกับตลาดเกินไปนะครับแต่ให้พยายามมองโครงสร้างระยะยาวว่าสีไทยเนี่ยจะฟื้นตัวได้ไหมนะครับถ้าเราเห็นภาพว่า
อืม
กลางยาวมันน่าจะฟื้นได้นะครับตลาดเองก็จะมีแรงหนุนเชิงบวกเข้ามาอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นความผันผวนคือโอกาสของการลงทุนนะครับก็รอจังหวะนะครับในการตั้งรับนะครับผมคิดว่าตลาดหุ้นแถวๆ หนึ่งพันหกร้อย จุดเนี่ยนะครับน่าจะเป็นโซนที่เริ่มซื้อหุ้นนะครับหรือว่าเติมหุ้นในพอร์ตได้ค่อนข้างดีครับผม
อืม แล้วในกลุ่มไหนที่เราต้องหลีกเลี่ยงมีด้วยไหมคะคุณกรภัทรหรือว่าพักก่อนสำหรับช่วงเวลาที่อาจจะต้องเจอกับภาวะชะลอในช่วงไตรมาสสองเนี่ยค่ะ
ครับอันแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่าภาพ inflation เงินเฟ้อสูงคงกระทบในเรื่องตัวกำลังซื้อแล้วก็ต้นทุนภาคการผลิตนะครับไประยะเวลาหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะทำให้ตัวหุ้นที่ต้นทุนโดยส่วนใหญ่นะครับอิงในตัวน้ำมันเนี่ยนะครับอาจจะยังคงมีสัญญาณ underperform นะครับกลุ่มปิโตรเคมีนะครับกลุ่ม packaging นะครับแล้วก็อาจจะรวมถึงตัวกลุ่มเครื่องดื่มบางตัวที่ต้นทุนปรับตัวขึ้นเร็วนะครับแล้วก็ปรับราคาขายไม่ทันเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นอาจจะผันผวนเชิงลบอยู่แต่ในทางกลับกันถ้าเราเห็นภาพตัวต้นทุนมันเริ่มมีทิศทางที่ลงหรือว่าราคาพลังงานเริ่มปรับลงเนี่ยนะครับหุ้นกลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจสำหรับระยะกลางระยะยาวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆวิกฤตมีโอกาสครับพยายามจับจังหวะแล้วหาโอกาสในการลงทุนให้ดีครับผม
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณกรภัทรคะ
ขอบคุณมากครับคุณกรภัทรครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ คุณกรภัทรวรเชษฐ์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริหารการลงทุนด้านกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะคะสิ่งที่ชัดเจนที่สุดนะคะคือเงินไหลเข้ามาในอาเซียนเพราะว่าเป็น Old Economy ด้วยแล้วก็ไม่ได้มีหุ้นเทคที่โดนปรับฐานด้วยนะคะแต่ถามว่าเยอะหรือเปล่านะคะต้องบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราจะต้องจับตาคือไตรมาสสองนะคะในอีกไม่กี่วันที่พี่วิทย์บอกไว้เนี่ยแหละนะคะว่าอาจจะต้องเจอกับเศรษฐกิจที่ ชะลอตัวนะคะแล้วก็เงินเฟ้อที่สูงแล้วก็กว่าจะกลับมาได้คือช่วงไตรมาสสามที่เราน่าจะพ้นจากช่วง after shock จากเรื่องของวิกฤตทั้งโควิดแล้วก็สงครามไปแล้วนะคะดังนั้นไตรมาสสองตั้งรับนะคะลงทุนได้แต่ว่าต้องเป็น defensive stock ทั้งโรงพยาบาลแล้วก็ ไอ ซี ที ไตรมาสสามค่อยไปลงทุนในกลุ่ม domestic play ทั้งค้าปลีกแล้วก็กลุ่มแบงก์นั่นเองค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ